รถมาค่ะรถมาสวัสดีค่ะ มาดามเมืองโพนะคะ ตอนนี้อยู่บ้านโพนทองนะคะตำบลโพธิไพศาลอำเภอกุสุมานจังหวัดสกลนครนะคะ โอ้ยทางแคบเนาะ ไปสะไดเด้เฮือนพี่เฮือนน้องค่อย อันนี้เป็นทางผ่านมาไปบ้านโคกลางเลยค่ะเด้อ ป้าเฮือนไผอยู่กลางบัว เพิ่งเอาเด้อผู้คนไปใส่ล่ะ นะคะ โอ้ยเฮือนหมู่พวกข่อยกับบ่อยู่ในมื้อนี้เด้อ ไปใส่เบิดบัดนี้ อันนี้คือเฮือนหมู่พวกอัน บ้านมาดามเนี่ยหายไปใส่บุญ ไปใส่เบิดน้อผู้คนเนี่ย มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆนะคะแถวนี้นะ อ้าวรถก็ตามมาอีกแล้วบัดนี้ เฮือนติดกันค่ะ สิได้เนาะคนนี่ เพิ่นแดดเพิ่นฮ้อนบ่เนาะ งัวควายมีอยู่บ่มานี่ อ๋อ เดี๋ยวแจกขนมกันก่อน ลามาเอาขนมค่ะลูก ลามาเอาขนมจ้าเอาขนมบ่ แจกขนมค่ะ แจกขนมเพิ่นก่อนพอดีเห็นเพิ่นพอดีเนาะ พอดีแจกขนมก่อนนะคะ โอ้ยลูก ผู้คนไปใส่บ่ลูก
ครับ
อ๋อบ่จักคือกัน
ครับ
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเอาขนมนี่ก่อน โทษนะคะลูก โอ้ยบ้านเฮา คือห้างคนเถอะเนาะ เพื่อน <laughs> อันนี้นะคะ เอาลูกอ่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะอยู่ดีไม่แห้งค่ะ
ครับ
โอ้บ้านโพธิ์ทองเลยค่ะเด้อ เอายายกินขนมกินข้าวกินน้ำนั่นเอาขนมเอา
อะไร
ไปใส่ไปใส่
ไปเอางัวไปเติมน้ำมัน
จะเอาเงื้อบ่มากินขนมก่อน
เบอร์ได้ล่ะ
ฮะ
เบอร์ได้
อะไรเบอร์อะไร
เชื่ออะไร
โอ้
ไปอันนี้เป็นเขาว่าลงทานอยู่นี่
ย อยู่ใส่
อัน บวงสรวง
บวงสรวงอยู่ใส่มันนี่
โพธิ
เมื่อนี่นะ ข่อยเป็นคนโพธิข่อยก็บ่ฮู้
29แล้วว่ามื้อ
บวงสรวงอยู่โพธิอยู่วัดบ่
อยู่วัด
เมื่อนี่นะ
เจ้าเมืองโพธิเขาว่ากันมือก่อนหันแต่วันนี้เป็นวันบวงสรวงของครับ
โอ้ โอ้โอ้ โทษโทษโทษคือตรงนั้นที่มาด้านห่อหันบ่
จักเส้นเกากลางในวัด
โอ้ที่ไปอะไรอยู่หรือเปล่าสงสัยจะกลับบ้านโพธิหรือบ่บาทนี่
โอ้เช็คหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอาคนนี้นั่นเว้าได้อัน เขาอันเสียเพิ่นเว้ามานะเอาของครับ
บ่วันที่29มื้อนี้มัน29แล้วมื้อนี้
มือค่อยไปผ่านโพธิค่อยเข้าไปงานกุสมานมือบุญ
จ้ะ
อาบรุษก็เบ้าเขา
โอ้29
29
บ่แม่นเขาเลิกแล้วบ่ป่านนี้
แต่เสียงมันทั้งหมดเศร้าดองสนั่นเลยตุ้มเลย
กูเป็นคนที่บ่ค่อยฮู้ข่าวสาร ก็เฮ็ดแต่งาน
เจ้าโทรเช็คเบิ่งคนในโพธิไหม เจ้าเบอร์ยายเตยเด้ยายเตยเด้
บ่ฮู้จักไผอยู่โพธิก็ได้
ยายเตยเด้
เออลืมยายเตยเนาะโทรหายายเตยเธอตอนนี้เนาะ
โทรหายายเตยด้วย คิดว่า 90% พุ่นน่ะ
90% บ่แม่นเขาเลิกแล้วบ่
ก็จังหวะมันต้องเป็นรอบบ่ายไหม ก็ว่าบ่ได้เนาะแต่มื้อเช้านี้ยินเสียงเครื่องตุ้มๆอยู่เลย
บ่ โอ้เดี๋ยวโทร เดี๋ยวไปโทรเช็คยายเตยก่อนสัน โอเคโอเค
ผมไปเติมน้ำมันผมเอางัวก่อนเด้อ
โอ้ค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่ดีไม่แห้งค่ะ อ๋อผู้คนบ้านนี่เขาไปใส่บดคือเงียบปิดลิดแท้ โอ้จักภาษา <laughs> โอ้ยเนาะ ไปใส่ละยายดิ ถามมาผู้คนไปใส่เขาว่าบ่จักเขาว่า โอ้ มาดามเมืองโพกับฮูจักคือกันแต่ละมื้อค่ะ เอ้าไปใส่เบิดละบาด อันนี้ให้ยายนี่ก่อนเพิ่นอยู่เฮือนเฮ็ดหยังอยู่จ้ายาย กินข้าวกินน้ำบ่ โอ้บ้านเฮาเนาะ ในเด้อขนมเด้อ ขอโทษหลายๆ เอาว่างไว้เนี่ยค่ะ ฮะบ่ได้สร้างหนูให้ฟรีค่ะ หนูแจกฟรีค่ะ แจกฟรีค่ะหนูก็แจกเบิดแถวนี้หนูแจกเบิดแล้วค่ะ จ้ากินเลยค่ะ ไปสร้างความมาว่าให้ฟรีค่ะ เมื่อกี้ให้นั่นไป โอ้ ไปใส่เบิดผู้คนยายเข้าไปหน้าบะ โอ้ไปให้ปนาเนาะ เหลือแต่บ้านไว้บัดนี้ ยังเหลือคนอยู่เด้อค่ะเด้อ แต่เพิ่นไปให้ไปหน้า แต่แรงเพิ่นแหละเนาะ อู้แต่แรงก็บ่เห็นลังเทื่อก็เด้ มาก็บ่เห็นคนคือเก่า ไปเอาดาบหนาก่อนกลับโพธิละเบ้อบาทนี่ ไปเดินทางต่อนะคะ เออ อันนี้เป็นบ้านโพนทองนะคะ โอ้เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่พี่น้อง จะออกทางใด โอ้มีทางออกอยู่ แถวนี้มีแต่ห้วนใหญ่ๆเด้อ ทางใดเนาะ เงื่อนติดกันเด้อพี่น้องแถวนี้ อยากแจกขนมเด็กน้อยตรงนั้นจังเลยอ่ะ เดี๋ยวกลับไปแจกขนมเด็กน้อยก่อน ดูเดี๋ยว แจกขนม เนี่ยค่ะ มาอีกแล้วเห็นอีกแล้ว แจกขนมเด็กน้อยแถวนั้นก่อน ปั๊บปั๊บ เดี๋ยวจะโทรถามเล่า เดี๋ยวจะโทรถามเล่าเดี๋ยวนี้ก่อน ยังไม่ได้โทรเลยเดี๋ยวจะโทรอยู่ เดี๋ยวจะโทรอยู่ อ่ะเด็กๆมาขนมค่ะ แจกขนมลูกแจกขนม <laughs> ใกล้จะหมดแล้วลูก โอ้เหลือสิเบิดแล้ว แจกไปหลายทีสิเบิดแล้ว แบ่งกันกินนะลูกนะ มาเอานี่เลยค่ะ แบ่งกันนะคะลูก หยิบก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวให้มา ขนมอ่ะ จ้าเอาไว้กินนะลูกนะ ขอบคุณค่ะ พวนได้ขนมแล้ว อยู่ดีไม่แห้ง กลับโพธิดีกว่า แบ่งกันกินลูก
เนี่ยขยะอ่ะกูได้เงินแล้ว กูได้เงินแล้ว
แบ่งกันแบ่งกัน ฮอดหลายฮอดหลายลูก โอ้ เฮือนก็แทบบ่มีคนอยู่เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งนี่มีเฮือนซื่อๆเด้อแต่บ่มีคนอยู่ค่ะ สามหลังเฮี้ยงกันเลยนี่ ไม่มีคนอยู่นะคะ สามหลังหนึ่ง สอง แล้วก็สาม นะคะ ไปก่อน หาคนอยู่ก็ยาก เดี๋ยวขอวัดก่อน ไปใส่น้อง ก็มีคนอยู่ดอก เดี๋ยวขอวัดก่อนสาธุสาธุนะคะ อันนี้คือวัดบ้านโพนทองนะคะ วัดบ้านโพนทองนี่ก็ไม่ใหญ่นะคะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ ไปกราบไหว้เพิ่น เป็นวัดเล็กๆนะคะที่อยู่ท้ายหมู่บ้านนะคะ อุ้ยบักตองกำลังเป็นหน่วย สงบน่าดูค่ะ เป็นวัดเล็กๆนะคะ มีสองกุฏินะคะ ที่นี่มีพระสององค์ค่ะพอดีไปสอบถามชาวบ้านมานะคะ บริเวณวัดนะคะนี่ โอ้ ห่อนพี่น้อง อดเอา ใจที่ใจรักที่จะทำแล้วเนาะ นี่ค่ะ สาธุสาธุเด้อค่ะเด้อ สาธุอยู่ข้างนอกมานี่ กลับบ้านก่อนนะคะ กลับทางโคกกลางนี่แหละค่ะ กลับบ้านก่อน ใส่เบิดผู้คนก็ได้